巍巍的大中华，它是我的国花。
เนื่องจากว่าเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงผู้หญิงใช่ไหมคะ พอผู้ชายมาร้องแล้วไปร้องคีย์ผู้หญิงเลยอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ค่อยเข้ากับเสียงผู้ชายเท่าไหร่ อันเนี้ยครูหมิวปรับให้อากงลงมาหนึ่งเสียงเต็ม เวลาอากงไปร้องคาราโอเกะเล่นนะคะ มันก็จะมีปุ่มบวกปุ่มลบใช่ไหมคะ ให้อากงกดปุ่มลบอ่ะ มันก็จะเป็นลบคีย์ให้ดนตรีมันต่ำลงเป็น-2เชื่อว่าอากงอาจจะต้องโหลดแอปคาราโอเกะเพิ่ม หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ให้เหมือนแบบเราได้ซ้อมนะคะ เมื่อกี้อากงร้องทุกอย่างตรงตรงตรงโน้ตหมดนะคะ สิ่งที่จะเพิ่มให้อากงร้องเพราะขึ้นมาเลยคือการเอื้อนค่ะอากงมุดมีโน้ตมาหนึ่งตัว เราจะเพิ่มโน้ตขึ้นมาอีกหนึ่งตัว เช่นเราร้องเวยเวยตีตา ให้เพิ่มเป็นเวยเวยตีตา เราจะไม่ใช่แค่เวยเวยตีตา เราจะร้องเวยเวยตีตา
巍巍的大中华，
น่า ถูกต้องค่ะ
巍巍的大中华。
หัวมอนมาฮานด้วยอากงคะมาฮาน
啊，
มาฮาน
天
มาฮานเทียนเสีย
天满天下，
ใช่ ถ้าเรา
满天下。
หัวมอนเทียนเสีย ตีก็ต้องเอื้อน是我的
他是我的，他是我的，他是我的，
เอื้อนเพิ่มขึ้นเนี่ยแหละค่ะ ได้ละ
他是我的国花。
ถูกต้อง